ได้ทั้งอุทยานตาประทับของอันใหม่อันเก่าเลย ได้อะไรมาหมวก ถุงมือ เรียบร้อย ครับสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปภูทับเบิกนะครับ ก็ถือโอกาสได้มาเปิดคลิปที่ปั๊มเลยนะ เพราะตอนนี้เหลืออีก200กิโลจะถึงภูทับเบิกนะครับ ผมจะบอกว่าอากาศหนาวมาก ผมออกมาตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนนะ ตอนนี้เป็นเวลา6โมงแล้วแหละ ดูสิกำลังจะสว่างแล้ว ยังไม่ถึงภูทับเบิกเลยเพราะว่าแวะบ่อยมาก แวะพักหนาว มันไม่ไหวจริงๆหนาวหนาวหนาวสุดๆ <laughs> ดูมือ ชาหมดแล้วผมก็หนาว จนผมต้องใส่เสื้อกันฝนอะดูดิ <laughs> โอ้ย หนาวจริง ไปครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ เฮ้ย หนาวจนสั่นนะครับ ครับวันนี้เพิ่ง6โมงนิดๆเองนะ เราแวะกันอีกแล้ว <laughs> แล้วเราก็ไปซื้อปาท่องโก๋มากินกัน <laughs> โอ้ยไม่ไหว มารอบนี้โชคดีจริงๆ เจออากาศหนาว แต่ก็ทรมานในตอนขับรถนะ เดี๋ยวเรา กินกันก่อนดีกว่า แล้วก็จะได้ยิงยาวไปภูทับเบิกเลย เฮ้ย โอ้ยถึงแล้ว โอ้โห กว่าจะมาถึง ใช้เวลา9ชั่วโมง <laughs> แต่เรายังไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวไปแวะปั๊มก่อน เต็มถังครับ เรียบร้อย ตอนนี้เราขึ้นเขายาวๆละ ดูท่าทางวันนี้น่าจะไม่มีหมอกแล้วล่ะ <laughs> 10 โมงแล้วอ่ะ แล้วก็แดดเปรี้ยงขนาดเนี้ย คือวันนี้ที่เรามาภูทับเบิกนะครับ เราจะมาไหว้พระที่วัดป่าภูทับเบิกนะ เพราะว่าคุณเมียได้ทำการขออะไรไม่รู้อ่ะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้แล้วได้ แต่ไม่ได้บนอะไรไว้นะ แต่คือ ด้วยความที่ขอได้ก็เลยแบบ กลับมาไหว้อีกสักทีอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีวัดผาซ่อนแก้วอีกที่หนึ่งที่เราจะต้องไป แล้วเราก็จะเลยไปที่เขาค้อเพื่อจะไปนอนที่นั่นคืนหนึ่ง มาในวันที่แบบหมอกไม่มีก็ดีเหมือนกันนะ มันจะได้เห็นอะไรแบบ โล่งๆหน่อย แต่อากาศก็ยังเย็นอยู่นะ ถึงจะแดดจะร้อนขนาดเนี้ย อากาศเย็นเลยล่ะ โอ้ย ยิ่งขึ้นมาสูงยิ่งหนาว หนาวแบบเย็น เย็นเฉียบเลยอ่ะ โอ้โห รีสอร์ทแบบ รีสอร์ทบ้านพักเยอะมาก โอ้ย มือเย็นแข็งไปหมดแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่ามืออย่างเดียวนะ ไข่ก็แข็ง <laughs> ไข่ไก่นะ <laughs> อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ไม่ได้ไปสักที เดี๋ยวต้องคราวหน้าเนี่ยต้องมาให้ได้เลยเนี่ย อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
ยังไง
<laughs> ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะครับ โอ้ย อากาศหนาวมาก
ให้ดูมือ โอ้โหไม่มีเลือดเลย
เขาบอกว่าเมื่อเช้ากี่องศานะ 2
4
4เหรอ โอ้โห
แล้วพรุ่งนี้จะลดอีกเขาบอก
พรุ่งนี้บอกว่าจะลดอีก เหลือประมาณ2องศา
ไม่เคยเจอ4 องศาเข้าใจปะ
ใช่ คนกรุงเทพไม่เคยเจอ
เต็มที่ก็10 กว่านะ
เคยเจอเต็มที่เลย14อ่ะ เรารีบไปไหว้กันดีกว่าเนาะ ไป ไปครับ เรียบร้อย เรากราบไหว้กันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเดินดูอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะกลับแล้ว ก่อนกลับอีกทีก็มาไหว้ พ่อปู่แม่ย่าหน่อย แต่เขารู้สึกว่าเขา ยังทำไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะ โอ้ย นี่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ครั้งแรกเลยเนี่ย ว่าอุณหภูมิหน้ารถ16องศา จะเที่ยงแล้วด้วยนะเนี่ยโอ้โหสุดยอดวันนี้ แวะถ่ายรูปก่อน โอ้ดอกสวยมากเลยเนาะ ดอกแบบ ไม่แล้วต้นเนี้ยมันเป็นสีชมพูชัดเจนเลยอะ หนึ่งสอง อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสอง โอเค โอ้ย ถ้าไม่มีไอ้ควันขาวๆนี่น่าจะสวยน่าดูเลยน่าจะเห็นอะไรชัดมากกว่านี้นะเนี่ยวิวเนี่ย โอ้ โหแบบดูแบบยิ่งใหญ่มากอลังการมากอ่ะ โอ้โห ต้องคอยแตะเบรกเป็นระยะระยะนะ กำปล่อยกำปล่อยกำปล่อย โอ้โห ตอนนี้เรามาแวะกินขนมจีนกันนะขนมจีน แม่คำมี หิวแล้วเที่ยงแล้วเลยแวะกินก่อน <laughs> โอ้โห เข้ามาดีนะถ่ายทันดีไม่กินหมดก่อน
มา
นี่ดูนะครับคนหิว ได้ปุ๊บกินปั๊บ <laughs> หิวจัด เพลียจัดง่วงจัด อ๋อตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ อิ่มมากโอ้โห แล้วเราจะยิงยาวไปเขาค้อเลยนะ อยากรู้เหมือนกันว่าเขาค้อมันจะหนาวเหมือนนี้เหมือนภูทับเบิกหรือเปล่า นี่ ลงมาข้างล่างภูทับเบิก ก็ยังมาซื้อของฝากอีก <laughs> แต่ของฝากก็ไม่ได้ฝากใครนะกินเอง <laughs> แล้วผมว่ามันคงไม่ใช่แค่นี้หรอก ไปไหน นั่นเห็นไหม บอกแล้วไปซื้อเสื้อผ้า หรือไม่ก็หมวกนั่นแหละ <laughs> ไปแล้วยาวแล้วยาวแล้ว นี่ได้อะไรมาหมวก
หมวกกับถุงมือ
ถุงมือเรียบร้อย
แต่ตอนนี้ไม่หนาวแล้วนะ
เริ่มร้อน ตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วนะ อากาศหนาวขนาดนี้ใครจะนอนเต็นท์ได้ นี่เดี๋ยวเราลงไปนู้น โอ้ยวิวตรงนี้สวยเลยอ่ะรู้แล้วเราก็เดินทางต่อ